สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล OKล็อตเตอรี่ งวดวันที่ 16 เมษายน 10 เลขฮิต OKล็อตเตอรี่ 28 68 70 98 43 29 13 14 15 38 นำ OKล็อตเตอรี่เทียบชนกับแม่ธรรมเนียนแม่จำเนียน มีชุดตัวเลขที่ชนกันทั้ง3เจ้าอยู่6ชุด 28 28 ของแม่ธรรมเนียนเป็น 82 68 68 ของแม่ธรรมเนียนเป็น 86 70 43 29 13 ชนกัน2เจ้า 14 OKล็อตเตอรี่ชนกับแม่ธรรมเนียน ชุดตัวเลขของ OKล็อตเตอรี่ที่ไม่ชนกับเจ้าใดเลย 98 15 38 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ